สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำไอติมค่ะ ใส่เกลือลงไปตรงไข่ไก่หน่อยนะตีตีตีเลย แป้งเลย ลงไปเลย ตีไปเลย ตีไปเลย ตีมันจะเข้มข้นเลย ให้มันเป็นไอติมสีเยอะเลย ตีไปแรงๆเลย เลยเลยเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลย
พูดเพอๆหน่อยค่ะ
ตีไปให้มาทาเลยทีค่ะ
ใส่อะไร
ตีให้เข้ากันเลยค่ะ โอ๊ย ไฟดับเหรอ ไฟดับ ขอโทษทีค่ะ ไฟมันดับค่ะ
<laughs> เขาเรียกว่าไฟมันตกลูก
อ๋อ
ว่าเป็นอะไร
ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ นิดนึงก็พอ
ทำไมไม่บอกส่วนผสมคะว่ามีอะไรบ้างไม่ใช่เหรอผิดขั้นตอนป่ะพี่
มีค่ะ มีแค่ทุกอย่าง ตีให้เข้ากันนะคะ คุณครับ ทำไมเหยียบส่วนผสมค่อยครับ ต่อไปมะม่วงค่ะ เราใช้มีดตัดนะคะ ใช้อะไรก็ได้ค่ะ วันนี้เราไม่ใช้มีดเพราะว่ามันคมค่ะ เลยใช้ส้อมค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปแล้วก็วางไว้ที่เดิม ต่อไปก็ผิวเลมอน แล้วก็ขูดไปเลยนะคะ
น้องเจษ
อาสาวขาวมันจะคมนะคะ
น้องเจษไม่รู้ว่าตะกี้มันถ่ายได้หรือเปล่าไฟมันดับไป อินเทอร์เน็ตไม่รู้ได้เปล่าแค่นี้นะ
เอา